สมาคมช่างภาพสื่อมวลชนดิจิทัล โดยนายกิตติพันธ์ ขันติศีลชัย นายกสมาคม จัดงานซอฟต์โอเพนนิ่ง เปิดตัวอย่างไม่เป็นทางการที่ร้านอาหารโกพลัส ถนนเลี่ยงเมืองปากเกร็ด นนทบุรี ในคืนวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบห้า มีแขกผู้มีเกียรติผู้สนับสนุนสมาคม และเพื่อนๆสื่อมวลชน เข้าร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่ง โดยงานเปิดตัวสมาคมครั้งนี้ได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีอธิวิทย์ กมลรัตน์ ผู้บังคับการกองตำรวจสื่อสาร สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มาเป็นประธานเปิดงาน นายกสมาคมได้กล่าวถึงจุดประสงค์ในการก่อตั้งหลักใหญ่คือ ต้องการสร้างบรรทัดฐานใหม่ให้กับช่างภาพสื่อมวลชน ได้มีแหล่งพักพิง เป็นที่พึ่งพาแก่สื่อมวลชน ทั้งที่เป็นสมาชิกและเพื่อนร่วมอาชีพ บรรยากาศการจัดงานเรียบง่าย เต็มไปด้วยความอบอุ่นแห่งน้ำใจ สื่อมวลชนทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า มาร่วมสังสรรค์กันด้วยรอยยิ้มอย่างภาคภูมิ ทางสมาคมยังมีการจับรางวัลแจกให้กับผู้ร่วมงานทุกคน มีของชำร่วยฝากติดไม้ติดมือกลับบ้านอีกด้วยค่ะ
งานในวันนี้ก็คือหมายถึงว่าก็สมาคมเรานี่ก็มีสมาชิก ก็เพิ่มเข้ามาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็น เป็นการจัดเพื่อปีใหม่ การรวบรวมสมาชิกซึ่งมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็จะได้มาสังสรรค์กัน แล้วก็ เพื่อสมานสามัคคีกับสมาชิกอะไรพวกนี้นะครับเพื่อให้เป็นการ สายสัมพันธ์ที่ดี ซึ่งกันและกันของสมาชิกครับ
วันนี้มีสมาชิกมาเข้าร่วมกันกี่กี่ท่านครับตอนนี้มีจากสำนักไหนอะไรยังไงบ้างครับผม
ตอนนี้ยังยังยังไม่ได้เช็คเลย <laughs> ยังไม่ได้เช็คว่าใครมามั่งนะครับแต่ก็มากันเยอะแล้วตอนนี้มาเยอะซึ่งเกินการการความคาดหมายของของของเรา
แล้ว
ซึ่งมากันมาเยอะมาก
ทางสมาคมและทางสมาคมเราจะมีอะไรบ้างครับผลงานอะไรที่เราจะได้เห็นกันในอนาคตบ้างครับผม
ผมมีเยอะเลยครับแต่ว่า ความจริงเราก็เพิ่งเพิ่งเพิ่งจะก่อตั้งมาได้ไม่ไม่ไม่กี่ไม่นานนะครับเอาว่าคำว่าไม่นานดีกว่าแต่ว่าที่สิ่งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราคิดไปเยอะมีหลายโครงการหลายโปรเจกต์ ซึ่งจะให้กับสังคมให้กับ สมาชิก ซึ่งอนาคตนี่เราต้องต้องต้องทำแน่นอนครับขอให้รออีกสักสักนิดหนึ่งเพราะว่า สถานการณ์บ้านเมืองมันก็โอเคมันมันไม่ไม่ไม่เหมาะที่เราจะทำอะไรอ่ะ ใช่ไหมฮะจะไปติดต่อใครไปหาใครไปพบใครมันก็ต้องระวังตัวต้องปิดหน้าปิดตาเงี้ย มันก็ขยับอะไรไม่ได้ความจริงเรามีมีอะไรที่จะทำมันข้างหน้าเยอะมากเลยครับ เพราะว่าถึงเราเราจะเป็น คนที่ดูอายุมากหน่อยนะแต่ว่าเราไม่ได้อายุมาก <laughs> ความคิดเราไม่ได้อายุมากเราจะไปตามตามสถานการณ์ของบ้านเมืองตลอดนะครับอยากจะทำอะไรทุกอย่างอ่ะที่ที่ที่เราคิดไว้เพราะว่า ผมก็เห็นบางคนก็ที่เขามีสมาคมมีอะไรเยอะแยะแต่ว่าเรามันก็ยังยังยังไม่ค่อยโปร่งใสหรืออะไรแล้วแต่นะ คือเราอยากจะทำตรงนี้ให้เห็นให้ให้สมาคมอื่น เพื่อนๆสมาคมอื่นๆได้เห็น ว่า เราเราทำอะไรเนี่ยเราบริสุทธิ์ใจ เราไม่ได้ทำเพื่อกอบโกยอะไรทั้งนั้นนะครับ แต่ว่ายังไงก็ขอให้ทุกท่านที่เป็นสมาชิกหรือว่าใครที่จะเข้ามาอยู่กับเราเนี่ยขอให้มั่นใจได้เลยว่าเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าถามความรู้สึกก็รู้สึกว่าเออก็ ก็ดีนะครับเรามีความรู้สึกว่าเออเราเป็นที่พึ่งน้องๆได้นะครับ ถึงว่าเราอาจจะไม่ ในวงการเราก็เราก็อยู่มานานแล้วนะครับว่า ผมเริ่มตั้งแต่อยู่ผมจะอยู่สยามรัฐตั้งแต่ปีสองสองนะฮะ ปีนี้ผมก็เจ็ดสิบเอ็ดแล้ว นะครับแต่น้องๆก็ให้ความไว้วางใจที่จะให้ผมมาดูแลตรงนี้ แล้วก็ มันก็เป็นความภาคภูมิใจนะความภาคภูมิใจของของตัวผมเองเนี่ยที่ว่าเออทุกคนให้ให้ให้ความเคารพนับถือถึงจะเอ่ยปากกับใครน้องนุ่งทุกคนเนี่ย ชีวิตเรามันอยู่ได้ด้วยเพื่อนนะมันเป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยมันดี นะครับ เราก็อยากจะอันเนี้ยให้ให้ ให้คนที่หลังจากที่ผมผ่านพ้นไปเนี่ยก็อาจจะให้ ให้ให้ดูดูตัวอย่างผมให้เป็นเป็นพื้นฐานแล้วกันนะครับความจริงใจและอะไร
ท่านนายกครับ
ครับ
อ้าววันนี้ถือว่าปีนี้ได้เลิกเป็นการเปิดตัวสมาคมเลยหรือเปล่าครับ
อันนี้แค่แค่ออเดิร์ฟมั้งคิดว่าน่าจะมีการอ่าเป็นทางการอีกสักครั้งหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวจะมีอ่าเดี๋ยวจะมีเปิดอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง ใช่ไหมครับท่านเลขาอ่าเราเราเราคิดไว้อยู่ว่าอ่าประมาณ มีนาเนี่ยนะน่าน่าจะน่าจะทำอะไรได้
น่าจะประมาณมีนา
อ่า
นะครับ
คือคือจริงๆช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เราต้องการแค่ พบเอาสมาชิกมาพบปะกันในช่วงแรกนะฮะโดยแล้วก็สถานการณ์ตรงนี้มันก็ยังแข่งกับโควิดอยู่เราก็ยังไม่สามารถที่จะจัดงานใหญ่ได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้
อืม ใช่
ก็มาสังสรรค์หารือเอา เพื่อนพ้องน้องพี่ในวงการสื่อเนี่ยมารวมตัวกันรวมทั้งบรรดาผู้สนับสนุนฝ่ายประชาสัมพันธ์องค์กรต่างๆนะฮะเข้ามา
อ่า ใช่
เข้ามาร่วมตรงนี้ส่วนในปีหน้าในปีปีนี้พูดถึงว่าเราก็จะมีโครงการจัดงานใหญ่อยู่อยู่หลายโครงการโครงการกิจกรรมช่วยเหลือสังคมด้วยนะฮะแล้วก็จะมีการจัดงานแกรนด์โอเปนนิ่งอีกครั้งหนึ่ง
เดี๋ยวนี่รองอีกคนครับ
นี่เป็นเป็นท่านรอง
นี่ท่านรองอ่าท่านรองพูดอะไรหน่อยครับ
นายกอีกคนหนึ่ง ครับอ่าก็พูดถึง การที่เรามารวมตัววันนี้โอเคมีความรู้สึกยังไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับเห็นเพื่อนพ้องน้องพี่เรานะครับ มาเกาะกลุ่มทำนะครับเพื่อสังคมนะครับช่วยเหลือนะครับ เพราะเราเป็นสื่อออนไลน์นะครับ ก็อยากเห็นแนวทางการทำงานให้มีพันธมิตรร่วมกันนะครับ เพื่อหาสิ่งดีให้กับสังคมช่วยเหลือสังคมครับผม
ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะครับ